สวัสดีค่ะ ครูรุ่ง Happy Yoga ค่ะ มาเรามาฝึกโยคะนะคะ ที่เตียงนอนของเรากัน ตื่นมายามเช้านะคะ ก่อนที่จะลุกออกจากเตียงเนาะ ยืดเส้นยืดสายกันเบาๆสักหน่อยหนึ่งเนาะ อ่า จากนั้นนะคะ สลับขาค่ะ นั่งถ้าตั้งที่นอนนุ่มๆนะ นั่งให้มันแน่นๆสะโพกนิดนึงนะคะ ห้านาทีนะคะ ห้านาที สิบนาทีไม่นานค่ะ ประสานมือค่ะ หายใจเข้าเหยียดค่ะ อ่า จากนั้นเงยหน้าขึ้น หายใจออกมองลง หายใจเข้าเงยหน้าบริหารคอหน่อย หายใจออกมองลงเลือดลมจะได้ไหลเวียนนะ อ่ะแล้วค้างไว้อย่าเกร็งหัวไหล่ค่ะ หายใจลึกค่ะ จากนั้นมองที่ขาของเราค่ะ วางมือกลางศีรษะนะ หุบข้อศอกค่ะ คอเนี่ย เอ่อ นอนมาทั้งคืนนะคะ บางคนนอนผิดท่าก็อาจจะมีการแบบตึงคอมาก คอตกหมอนบ้างอะไรบ้างนะ ยืดเส้นให้เลือดลมไหลเวียนค่ะ จากนั้นกลับคืนนะ เหยียดแขนขึ้นค่ะ หายใจเข้าหายใจเอียงไปทางด้านขวาค่ะ ยืดฝั่งซ้ายนะ ยืดสีข้างด้านข้างนะ กล้ามเนื้อมันจะได้สดชื่นกระปรี้กระเป๋ากลับคืน หายใจเข้าค่ะ หายใจออกเอียงยืดค่ะ อ่า จากนั้นนะคะ เอามือเราค่ะ ประสานด้านหลัง อ่า เอามือเรามาประสานด้านหลังนะ ส่งมือของเรางอข้อศอกค่ะ แล้วก็ส่งออกไปนะ ยืดอกหายใจเข้า หายใจออกก้มลงมานะคะ ก้มลงนะคะ ก้มโดนขวดน้ำยืด ได้แค่ไหนเอาเท่านั้นค่ะ เอาที่อยู่ในท่าสบาย เอาแบบไม่อึดอัดไม่เกร็งเกินไปเนาะ ให้รู้สึกว่าเราได้ขยับร่างกายแต่เช้า อารมณ์จะได้ดีๆ อีกสองลมหายใจ กดก้นไว้นะ อ่ะ ท่านี้จะตึงสะโพกขวาด้วย หายใจเข้ายกขึ้นค่ะ หายใจออกนะคะ วางมือเราไว้ด้านหลัง แล้วจากนั้นแอ่นอกก็พอแล้วนะคะ หายใจลึกค่ะ หายใจออกยาวๆนะคะ อ่ะ จากนั้นกลับมานะคะ เราได้ยืดสะโพกฝั่งขวาด้วยเนาะ อ่ะ มาสลับข้างค่ะ ขาซ้ายอยู่บนค่ะ ขยับสะโพกซ้ายขวา อ่ะ จากนั้นประสานมือค่ะ อ่ะ ส่งมือไป หายใจเข้าค่ะ หายใจออกก้มตัว โอ้ ก้มลงมานะ ให้รู้สึกเราได้ยืดไหล่ เราได้ยืดหลังเบาๆนะคะ หายใจเข้า และหายใจออกค่ะ กดก้นไว้นะ อีกหนึ่งลมหายใจ ส่งแขนขึ้นไปบนเพดานเท่าที่ได้ อย่าเกร็งคอมาก อีกหนึ่งลมนะ หายใจเข้ายกขึ้นค่ะ หายใจออกค่ะ วางมือ แอ่นอกนะ ยืดค่ะ หายใจลึกค่ะ ลมหายใจออกยาวๆนะคะ จากนั้นค่อยๆกลับคืนมา เหยียดขาทางด้านขวาไปค่ะ อ่า ยืดเส้นขากันซะหน่อยนะ พร้อมกับทำท่าแมวแคทคาวโพสหลังจะได้เบาๆเอวจะได้ยืดนะ อ่ะ มาค่ะ มือวางไว้ที่ขาเรานะ หายใจเข้าล่างมือไปแอนอกครูรุ่งขอสามรอบ หายใจออกโกงหลังค่ะแมวท้อง หายใจเข้ากระดกเท้าแอนอก หายใจออกก้มค่ะ ขมแมวท้องขมิบ ฝีเย็บด้วย หายใจเข้าแอนแล้วค้างไว้ ห้า สี่ สาม สอง ค่ะ หนึ่ง สไลด์ไปค่ะ ในท่าแมวนะคะ อ่ะจากนั้นให้เราค่อยๆกลับคืนมาเนาะ เอ่อ ใครมีเชือกนะคะ เตรียมเชือกไว้นิดนึง แต่ผ้าก็ได้นะคะ ผ้าเป็นผ้าพันคอ ผ้าขนหนูก็ได้นะ แต่ถ้าเป็นผ้าพันคอบางๆ มันก็จะจับได้เยอะกว่าหรือเป็นเชือกเนาะ หายใจเข้ายกแขนขึ้นค่ะ ลมหายใจออกเอาเชือกคล้องค่ะ อ่ะใครที่ไม่ถึงใช้เชือก ใครถึงเอามือจับเท้าค่ะ เราจะยืดเส้นขาเรากันเนาะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกชานุศีสะอาสนะค่ะ ค่อยๆก้มตัวเบาๆนะคะ ค้างไว้ค่ะ นับในใจค่ะ แปดถึงสิบ ก็ได้นะคะ แปด ค่ะ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง ค่ะ หนึ่ง ยกแขนขึ้น หายใจเข้าค่ะ ลึกๆ หายใจออกค่อยๆคลายนะคะ จากนั้นค่ะ เอาขาทางด้านซ้ายมาไขว้ขาขวายืดตัว บิดตัวหน่อยเบาๆนะ วางมือซ้ายไว้ด้านหลังค่ะ โอบมือขวาเข้ามาหายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆบิดจากหลังล่าง หลังกลาง หลังบน ค่อยๆไปนะ เพราะว่าเรานอนทั้งคืนเนี่ยร่างกายมันไม่ได้ขยับนะคะ บิดเบาๆนะ หายใจเข้ายืดตัว หายใจออกเขม่าท้องแล้วบิดท่านี้ฝึกตอนเช้าเนี่ยบางทีอาจจะแบบบิดปุ๊บเหมือนจะปวดมวนท้องเข้าห้องน้ำปั๊บเลยก็ได้นะคะ หายใจเข้ายืด หายใจออกค่ะ อีกหนึ่งลมหายใจนะคะ หายใจเข้ายืดตัว หายใจออกบิดเบาๆนะคะ โอเค กลับคืนมานะคะ เหยียดขาซ้ายค่ะ อ่า เอาขาขวาเข้ามานะคะ ขาขวาเข้ามาเนาะ มาเราทำแคทข่าวอีกหนึ่งครั้ง หายใจเข้าแอนอกค่ะ หายใจออกโกงหลังเพื่อความนุ่มของแนวกระดูกสันหลังเรานะ และกล้ามเนื้อค่ะ หายใจเข้าแอน หายใจออกโกงค่ะ เพราะฉะนั้นในชุดนอนเราก็ทำได้เนาะ หายใจเข้าแอน หายใจออกโกง หายใจเข้าท่าวัว หายใจออกท่าแมวนะคะ โอเคค่ะ ยกเชือกมาค่ะ หายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออกค่ะ เอาเชือกคล้องเท้าเรานะ หายใจเข้าค่ะ ยืดอก หายใจออกพับมา ใครไปถึงจับเท้า ใครไม่ถึงจับเชือกไว้นะ หายใจเข้า หายใจออกก้มพับตัวลงมา ยืดเส้นขาเนาะ บางคนทำงานออฟฟิศนะ นั่งทั้งวันนะคะ ยืดก่อนเตรียมพร้อมนะคะ ที่จะไปงอนะ เพราะว่านั่งก็งอทั้งวันแล้ว ยืดมันซะหน่อยนะ อ่า ค้างไว้ บางคน เอ่อ ไปทำงานอาจจะแบบไม่ได้นั่งนาน แต่บางทีรถติดหลายชั่วโมงก็เมื่อยได้เหมือนกันค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ขออีกสองลมนะ หายใจลึกๆ ลมหายใจออกยาวๆค่ะ ยืดกันเบาๆค่ะ หายใจเข้ายกขึ้นค่ะ หายใจออกคลาย เอาขาขวาไขว้ขาซ้าย นั่งให้เต็มสะโพกโอกมือทางด้านซ้ายมา มือขวาไปด้านหลังยืดตัว หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆบิดเบาๆค่ะ อ่า ให้กระดูกสันหลังของเราได้มีเลือดไปเลี้ยง กล้ามเนื้อได้มีเลือดไปเลี้ยงนะคะ หายใจเข้า ขับของเสียด้วยนะ ลมหายใจออกค่ะ อีกหนึ่งลมหายใจ หายใจเข้ายืด หายใจออกบิดค่ะ ค่อยๆกลับคืนมาเนาะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกค่ะ นั่งสบายๆนะคะ ขอยืดเส้นคอด้านข้างหน่อยหนึ่ง เอามือทางด้านขวาค่ะ จับใบหูค่ะ มือซ้ายอ้อมหลังนะ หายใจลึก หายใจออกดิ่งลงนะคะ คลายอาการออฟฟิศซินโดรมนะ เลือดจะได้ไปเลี้ยงที่ศีรษะ สมองจะได้ปลอดโปร่งตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยค่ะ กลับคืนมานะคะ มือขวาอ้อมหลัง มือซ้ายจับใบหูค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ อย่าเกร็งไหล่สองข้างนะ หายใจเข้าลึกๆ ลมหายใจออกค่ะ จากนั้นค่อยๆกลับคืนมานะคะ มือวางไว้ที่หน้าขาเรา หลับตาแป๊บนึงนะคะ หายใจลึกๆค่ะ สังเกตร่างกายเรานะคะ ยิ่งตอนเช้าเนี่ยมันจะเห็นชัดมากๆเลยว่าเราทำเสร็จเนี่ย ร่างกายเรามีความตื่นตัวนะคะ แล้วก็มีความกระฉับกระเฉงนะคะ พร้อมที่จะทำสิ่งต่างๆในในแต่ละวันหรือทั้งวันเนี่ยมากขึ้นง่ายขึ้นนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ ค่อยๆกระพริบตาลืมตาขึ้นมาช้าๆค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่มาฝึกโยคะยามเช้าตอนตื่นนอนด้วยกันนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนชุดก็ฝึกได้นะคะ เพื่อระบบที่ดีร่างกายที่แข็งแรงสำหรับตัวเรานะคะ นามัสเตค่ะ ขอบคุณมากค่ะ